สายมูต้องรู้วันนี้ให้ความรู้เกี่ยวกับในเรื่องของการถวายธัญพืช 9 อย่างค่ะ เชื่อกันว่าเจ้าสองสิ่งนี้นะคะ หลายคนคงเคยเห็นเนาะตามสถานที่ที่ขายเครื่องบูชาเทพนะคะ ธัญพืช 9 อย่างเนี่ยสามารถบูชาได้ทั้งงานสิริมงคลที่เป็นทางฝั่งไทย เช่นการขึ้นบ้านใหม่ งานแต่งงาน หรือถวายองค์มหาเทพทางฝั่งฮินดูอันได้แก่องค์พ่อคเนศ พระแม่ลักษมี องค์พ่อนารายณ์หรือองค์พระแม่อุมาค่ะ และธัญพืช 9 อย่างนอกจากน่ารักน่ารักแล้วก็สวยแบบนี้แล้วนะคะ ยังสามารถมีความหมายดีๆให้กับพวกเราได้อีกด้วยค่ะ โดยส่วนใหญ่ธัญพืช 9 อย่างนะคะ จะให้ความหมายมงคลนะคะ ดังต่อไปนี้เลย ถั่วทองนะคะ หมายถึงการมีเงินมีทองเต็มหาบมีความร่ำรวยค่ะ ถั่วเขียว ถั่วแดง ถั่วดำนะคะ หมายถึงความกล้าหาญ ความสามัคคีที่มีอยู่ในบ้านค่ะ ในส่วนของข้าวโพดก็คือความเจริญรุ่งเรือง ข้าวสารหรือข้าวเปลือกนะคะ แทนความงอกเงย เป็นตัวแทนของพระแม่โพสพนะคะนำพาความสำเร็จในเรื่องของความก้าวหน้า และ2สิ่งสุดท้ายค่ะ อันได้แก่งาดำแล้วก็งาขาวค่ะ ช่วยเพิ่มของวาสนา อำนาจบารมีทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จค่ะ รู้ความหมายดีๆแบบนี้แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเข้าใจในเรื่องของความหมายในการบูชาเทพแล้ว หมอไอเชื่อว่าทุกคนนะคะก็จะได้รับพรสำเร็จได้โดยง่ายค่ะ และยิ่งบูชาคู่กับข้าวอักษะเก้าสีแบบนี้นะคะ เสริมความปังทำให้เราได้รับพรนำพาความสำเร็จมาสู่ชีวิตได้ง่ายค่ะ